รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมเดินทางก้าวไปข้างหน้าและไม่มีใครสามารถย้อนกลับเข้าไปในอดีตได้อีกต่อไป อนาคตคือวันเวลาที่มนุษย์ไม่อาจคาดเดาได้ คำตอบทุกอย่างปรากฏแจ้งในพระคริสตธรรมคัมภีร์และยังได้พยากรณ์ถึงความจริงที่ว่า มีวันเวลาหนึ่งที่โลกจะต้องเดินทางไปถึงจุดสิ้นสุด จริงหรือไม่ และถ้าถึงวันนั้นคุณจะทำอย่างไร ถ้าวันพรุ่งนี้โลกจะแตกวันนี้คุณจะเลือกทำอะไร ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกแล้วก็ผมจะใช้ชีวิตในวันนี้ให้ดีที่สุดเลยทีเดียวสำหรับผมแล้วคงไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนักเพราะผมก็ไม่มีครอบครัวคงอยู่กับตัวเองให้นานที่สุดสำหรับคนอายุมากก็ต้องรอความตายเท่านั้นเองแหละครับถ้าอย่างนั้นผมคงจะอยู่เข้าเฝ้าอธิษฐานกับพระเจ้าจนกว่าโลกจะแตก ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกจริงๆแล้วแล้วก็ผมก็คงจะต้องทำหน้าที่รับใช้พระเจ้า จนกว่าวันนั้นจะมาถึง วันที่ผมจะต้องจากโลกนี้ไปหรือวันนี้โลกจะแตกหรือวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมารับผมผมก็คงต้องทำให้ดีที่สุดก็เท่านั้นเองแหละครับแล้วคุณล่ะเลือกทำอะไรถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงในวันพรุ่งนี้
ท่านได้อยู่กับเราตลอดเวลาที่เราถูกทดลอง และบิดาได้จัดเตรียมแผ่นดินมอบให้เราอย่างไร เราก็จะจัดเตรียมมอบอะไรให้แก่ท่านเหมือนกัน คือท่านจะกินและดื่มที่โต๊ะของเราในแผ่นดินของเรา และท่านจะนั่งบนที่นั่งพิพากษาพวกอิสราเอลสิบสองเผ่า
พระเยซูรู้ว่าใกล้จะถึงเวลาที่พระองค์จะต้องตายเพราะบาปของมนุษย์ แล้วพระองค์จึงอธิษฐาน
พระบิดาเจ้าข้า ถ้าพระองค์พอพระทัยขอให้ถ้วยนี้ เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ อย่าให้เป็นไปตามใจข้า แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิด ทำไมยังหลับอยู่ ลุกขึ้นเถอะ และอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ต้องถูกทดลอง ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์และในโลกทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เขารับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาทุกสิ่งที่เราได้สั่งเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค